สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาสู่ผู้สู่คน <laughs> เสียงเจ้าเจ้ายายลินมาอีกแล้วพี่น้องจ๋า เมื่อนี่ยายลินบ่ได้เฮ็ดงานยายลินสิไปธุระพี่น้อง <laughs> ลมวีวี แดดก็ออกแต่ว่ายังหนาวอยู่นะคะ ประเทศอังกฤษบ้านเฮาก็สิฮ้อนแบบว่าอัน อัน หาหม่องอยู่บ่มีแล้วเนาะค่ะเนาะ สามสิบสี่สิบองศา อยู่นี่ก็ยังหนาวอยู่ค่ะ อ่ะมื้อนี้ยายลินก็บ่มีอีหยังหลายดอก <laughs> มีแนวมาเว้าให้พี่ให้น้องฟังตามประสา คือเก่านั่นล่ะพี่น้อง ยายลินสิมาเว้าให้พี่น้องฟังถึง ยายลินกับลูกมี plan ที่สิย้ายไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ Good morning.
Morning, how are you?
I'm fine, thank you. How are you? Good, good. <laughs> จ้ะมี plan ที่สิพาลูกย้ายไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ที่บ่แม่น อยู่หม่องยายลินอยู่ณตอนนี้นะคะ ค่ะ อ่า สิบสี่ปีที่อยู่เมืองกอสปอร์ตเนาะพี่น้องเนาะ ตั้งแต่มื้อหอบ กระเป๋าเดินทางเสื้อผ้า แค่บ่กี่โต ติดโตมา จนฮอดมื้อนี้สิบสี่ปีที่ยายลินอาศัยอยู่ในเมืองกอสปอร์ตเมืองเล็กๆตำบลเล็กๆแห่งนี้ ถามว่าดีบ่ มันเป็นจุดเริ่มต้นชีวิตของยายลินอยู่นี่ค่ะก็ดีอยู่หม้องใดก็ฮักหม้องหั้นเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อยู่หม้องใดก็ฮักหม้องนั้นค่ะแต่ว่ามันหาอนาคต บ่มีพี่น้อง ถ้าเรายับย้ายไปอยู่หม้องอื่น เมืองที่ใหญ่แหน่ เอ่อ โอกาสต่างๆมันก็หลาย โดยเป็นหลักก็คือลูกเนาะค่ะเนาะ ลูกก็สิได้มี เอ่อ มุมมองกว้างไกลไปมากกว่านี้ ค่ะยายลินก็ เว้ากับลูกลูกสาวยายลินก็อยากย้ายอยู่ ค่ะแต่ว่าการที่สิ ยับย้ายถ่ายเท ไปอยู่ หม้องอื่นบ่แม่นเรื่อง เล่นเล่นเนาะค่ะเนาะบ่แม่นเรื่องเล่นเล่น บ่แม่นเรื่องเล่นเล่นเลยค่ะ ไปเมืองใหญ่ก็ค่าใช้จ่ายสูงขึ้นเนาะค่ะเนาะ โดยปกติแล้วยายลินอยู่นี่กับลูกก็ การงานของยายลิน ก็อย่างที่รู้ๆกันยายลินทำความสะอาด เงินเดือนของยายลินก็ กุ้มกุ้มค่าเช่าบ้านค่าน้ำค่าไฟ อ่าพออยู่ได้พี่น้องจ๋า พออยู่ได้อยู่ค่ะ ก็บ่มีหนี้มีสินบ่ได้เดือดร้อนอิหยังมากมาย หาได้น้อยก็กินน้อยพี่น้องยายรินเป็นคน ค่อนข้างสิประหยัดพี่น้องคะ บ่ได้ขี้เหนียวนะคะแต่ว่าเป็นคนหาเงินโตคนเดียวเนาะค่ะเนาะหาได้น้อยเราสิใช้มือเปิบก็บ่ได้พี่น้องเพราะว่า อ่ายามเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าเป็นนั่นเป็นนี่มา เราก็ต้องเอ่อมีสำรองไว้ดูแลเจ้าของหรือว่าทางบ้าน ลูกเต้าเจ็บไข้ได้ป่วยพ่อแม่เจ็บไข้ได้ป่วยเราก็ต้องมีติดตีนติดมือไว้แม่นบ่พี่น้อง แฮ่งมาใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนแบบนี้ ถ้าสิมาใช้เงินเลอะเซอะลมเซิมหาได้หลายใช้หลายนี่ ฮ้วยมื้อมันหาบ่ได้พู้นเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อมันหาบ่ได้พู้นล่ะ เราสิรู้ซึ้งถึงการใช้เงินมือเปิบเป็นจั่งใด ยายรินบ่ได้ว่าให้ผู้ใดเด้อค่ะเด้อยายรินเว้าถึงตัวของยายรินนี่ล่ะค่ะดังนั้นแล้วการใช้ชีวิตอยู่ในเมืองกอสปอร์ตของยายรินนี่ ก็ ถามว่าอยู่โตบ่ก็อยู่โตสำหรับค่า ใช้จ่ายสำหรับรายได้ที่ยายรินมีเนาะค่ะเนาะแต่ถ้ายายรินย้ายพาลูกไปอยู่เมืองอื่นเมืองที่ใหญ่กว่านี้ เอ่อค่าใช้จ่ายก็สิสูงขึ้น พี่น้องแล้วอายุลูกของยายริน ก็บ่ทันได้พอที่สิหาเงินให้ได้เท่ากันกับอันผู้ มีเกณฑ์อายุหลายเนาะค่ะเนาะอยู่ในประเทศอังกฤษนี่ คนทำงานนี่เด็กน้อยอายุส่ำหนึ่งเพิ่นก็จ่ายอีกราคาหนึ่งเด้พี่น้องเพิ่นบ่ได้จ่ายราคาเท่ากันกับอ่าผู้ที่อายุยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองไปแล้วเนาะค่ะเนาะ อ่านางก็สิได้ อ่าเงินเดือนบ่หลาย บาดนี้คันลูกได้เงินเดือนบ่หลาย ผู้หนักก็สิเป็นแม่ พี่น้องคะยายรินสิต้องเฮ็ดงานหนักกว่าเก่ากว่าที่เป็นอยู่ เพื่อที่สิมา ครอบคลุม ค่าใช้จ่าย จากอ่าที่ เรามีน้อยอยู่แล้ว เราสิต้องหาหลายกว่าเก่าเฮ็ดเวียกหนักกว่าเก่าพี่น้องเพื่อความอยู่รอด แลกกับโอกาสดีๆ ที่สิเกิดขึ้นในมื้อทางหน้า ยายรินก็เลยมานั่งคิดนั่งกรองพี่น้องจ๋า มันก็ เป็นการดี ในทุกๆมุมเนาะค่ะเนาะถ้าเราย้ายไปอยู่หม้องใหม่ได้ ค่ะดีเทิงสำหรับยายรินเอง ดีเทิงสำหรับลูกนะคะ แต่ว่า ค่าใช้จ่ายนี่ล่ะพี่น้องจ๋า ค่าใช้จ่ายจากเดิมที่ยายรินเคยจ่ายอยู่ เดือน หนึ่ง ตกเจ็ดแปดหมื่น รวมทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ถ้าเราย้ายไปอยู่หม้องใหม่นี่ ค่าใช้จ่าย ตกเป็นแสนพี่น้องจ๋า ค่าใช้จ่ายก็สิตกเป็นแสน Good morning <laughs> ค่าใช้จ่ายก็สิตกเป็นแสนบัดนี้เอ้า ตกเป็นแสนแล้วต้องหาเงินเก่งแค่ไหน ถึงจะรอดในแต่ละเดือน แม่นบ่พี่น้อง ค่ะพี่น้องคะค่าใช้จ่ายสูงยายลินสิต้องเฮ็ดงานอย่างต่ำหกมื้อ หกมื้อนี่มีเวลาพักแค่ แค่วันอาทิตย์มื้อเดียวพี่น้องยายลินสิต้องเฮ็ดงานหนักคักกว่าเก่าอีก ซึ่งมาคิดเบิ่งแล้ว มันคุ้มไหมกับอนาคตใหม่ที่จะเลือกที่จะย้ายที่จะไป มันคุ้มหรือไม่กับการทำงานหนักกว่าเดิม อีกอย่างหนึ่งยายลินสุขภาพบ่ดีพี่น้องจ๋ายายลินสุขภาพบ่ดี โอ้ยดอกไม้ยายลินสุขภาพบ่ดีคือตั้งแต่กี้พี่น้อง ใจน่ะสู้แต่ว่าสุขภาพบ่ให้พี่น้องจ๋ายายลินก็เลยมาคิดบวกลบคูณหารเบิ่งแล้วว่า อ่ามาคิดบวกลบว่ามันสิคุ้มบ่กับการโยกย้ายไปมีชีวิตใหม่ กับการโยกย้ายที่สิไปเริ่มต้นใหม่ในอ่าจุดที่ยายลินอยากสิไปเนาะค่ะเนาะซึ่งเมืองที่สิไปนี่เป็นเมืองที่ใหญ่อันดับห้าในประเทศอังกฤษนะคะค่ะซึ่งช่วงนี้ยายลินค่อนข้างสิตะล่อนทัวร์ไปหม้องหั้นหม้องนี้หนึ่งเปิดหูเปิดตาสองเปิดโลกวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลออกไปอีกสามหามุมที่เจ้าของกับลูกที่สิมีการเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้หม้องใดหม้องหนึ่งเนาะค่ะเนาะค่ะถ้าสิย้ายจากหม้องเก่าไปอยู่หม้องใหม่มันจะต้องดีกว่าเก่าแม่นบ่พี่น้องว่ามันสิต้องดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ค่ะถ้าบ่ซั้นยายลินก็สิบ่พาลูกย้ายบัดนี้ลูกยายลินว่าแม่ย้ายก็ดีคือกันล่ะเออนางก็อยากไปเริ่มต้นชีวิตใหม่หม้องใหม่อ่ะอันนี้ก็ความคิดของลูกเนาะค่ะเนาะแต่ด้วยความที่ลูกเราก็เป็นหนุ่มเป็นสาวเออเขาก็อยากมีปีกที่สิโบยบินไปไปอ่าหากินทางหน้าได้ยายลินก็บอกลูกว่าแม่ปีกแม่บินบ่ไหวแล้วเออแม่อาจสิประคองตรงนี้บ่ไหวดังนั้นแล้วเอ่อตั้งอกตั้งใจเรียนสอบตัวนี้ให้ผ่านถ้าลูกสิไปเดินเดี่ยวแม่ก็บ่ว่าค่ะพี่น้องคะยายลินบ่ว่ายายลินสนับสนุนลูกแล้วก็เคารพการตัดสินใจของลูกในทุกๆเส้นทางนะคะแต่ว่าก็สอนลูกเสมอนั่นล่ะค่ะสิไปไสมาไสให้คิดคักๆให้ตรองคักๆเพราะทุกอย่างอ่ามันขึ้นอยู่กับเงินทอง โอ้ย คือลมแท้พี่น้อง ทุกอย่างขึ้นอยู่กับเงินกับทองเนาะค่ะเนาะ ค่ะ คิด อ่า ดีๆ ตรองดีๆ ก้าวช้าๆ แล้วให้มันมั่นคงค่ะ ลินก็บอกลูกค่ะ พี่น้องคะ สิได้ย้ายหรือบ่ได้ย้าย ก็มา อ่า ติดตามไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ยายลินก็สิอัปเดตข่าวสารชีวิต อ่า เรียบง่ายในต่างแดนของยายลินให้พี่ให้น้องได้ฟังในบางช่วงบางตอนเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ยายลินก็เว้าสู่ฟังหลายเติบพี่น้องจ๋า ยายลินก็สิขออนุญาตบาดคำจบไปสะก่อนเนาะค่ะเนาะ อ่า ลมก็แฮง แดดก็ออกพี่น้องคะ จั่งใดก็ขอให้ดูแลสุขภาพด้วยเด้อค่ะเด้อ พ้อกันคลิปหน้านะพี่น้องนะ คลิปนี้ยายลินขอลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย